พลาซ่า
สวัสดีครับ พวกเราแซ่บพาซ่าฮะวันนี้ผมป๊อปปี้มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมือปราบกระทะรั่ว โอ้โหกำลังเป็นที่พูดถึงเพราะว่า on air เจ็ดวันเต็มๆ ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว พี่บุชเขาเลยมาตามรอยสักนิดนึงครับทำเมนูกระเพราปีศาจบอกเลยว่าแซ่บถึงใจทำตามได้ง่ายๆ เดี๋ยวรอชมช่วงหน้านะครับ ส่วนช่วงนี้สิฮะสมมตินะฮะพี่ฝนอยู่พี่ฝนครับเคยทานขนมปังเพรสเซลไหมคะ เคยค่ะป๊อปปี้แต่รสชาติเนี่ยแบบมีไส้อะไรที่แบบน่าสนใจไหมป๊อปปี้มีอยู่แล้วครับคุณผู้ชมฮะดูได้เลยนะ เพราะว่านี่ครับเป็นของดีวัตถุดิบจากแม่กลองที่สำคัญมีขนมปังน่าสนใจมาก นึกภาพนะเพรสเซลไส้ปลาทูซาเตียไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับ และอยากรู้อยู่ที่ไหนใช่ไหมครับงั้นไปแซ่บกันเลย
ไทยแซ่บ ใครชอบทานขนมปังเนื้อนุ่มๆ อบร้อนๆ จากเตา แนะนำเลยค่ะกับร้าน Bueno Dia คาเฟ่ขนมปังโฮมเมดจากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ความพิเศษของร้านคือเลือกนำวัตถุดิบท้องถิ่นขึ้นชื่อ อย่างปลาทูแม่กลองและมะพร้าว มาดัดแปลงทำเป็นไส้ของขนม แนะนำขนมปังเพรสเซลสไตล์เยอรมัน ขนมปังจะเหนียวนุ่มหนึบแน่น signature คือไส้ปลาทูซาเตียะ เนื้อปลาทูแน่นๆเต็มคำ หรือจะเป็นขนมปังปาเนตโตเน่สไตล์อิตาลี ที่ใช้เวลาทำนานถึง สาม วัน เนื้อจะนุ่มฟูคล้ายเค้ก ส่วนเครื่องดื่มแนะนำแม่กลอง tropical น้ำมะพร้าวกับแยมลิ้นจี่สูตรเฉพาะของร้าน และเมนูน่าทานอีกกว่า ยี่สิบ เมนู ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณเทียนเจ้าของร้าน Bueno Dia จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเทียน
ครับสวัสดีครับ
คุณเทียนถามก่อนเลย Bueno Dia
ครับ
คืออะไรเหรอครับ
Bueno Dia จริง ๆ เป็นภาษาสเปนครับ มันแปลว่าอรุณสวัสดิ์ครับ Good morning
อ๋อ Good morning เหมือนแบบได้สวัสดีตอนเช้า
ใช่ครับแต่ ใช่ ๆ เพราะว่าร้าน
หรอ
ร้านเราเปิดเช้าครับ เราอยากให้เหมือนลูกค้าแวะมาเริ่มต้นวันที่ร้านของเรา
อืม โอ้แล้วเป็น feel คาเฟ่ด้วย
ใช่ <chuckles> ใช่ครับ เป็นคาเฟขนมปังครับ
เออจุดเด่นของ
ใช่
Bueno Dia คืออะไรครับ
อ่าร้านร้านของเราครับ
คุณเทียน
ส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นขนมปัง Sourdough อะครับ
อืม
ถ้าที่คุ้นเคยกันก็จะเป็นทางด้านนี้ ก็จะเป็นขนมปังเหมือนขนมปังเปลือกแข็ง มี
เออ
รูเยอะ ๆ หน่อย รสชาติอมเปรี้ยว ๆ
ครับ
ใช่ แต่ว่าที่ร้านของเราเนี่ย ก็เอาตัว Sourdough เนี่ยครับ เอามาทำเป็นขนมปัง ชนิดอื่นเพิ่มมากขึ้น อยากให้คนได้ลองรู้จักดูครับ
ผมถามเพิ่มเติมนิดได้ไหมอะ
ครับ
sourdough คืออะไรล่ะครับเอาจริงๆแล้ว
Sour Sourdough จริง ๆ แล้วมันคือยีสต์ธรรมชาติครับ
อืม
คือถ้าเราคุ้นเคยอะขนมปังปกติอาจจะใช้ยีสต์สด ยีสต์ผง ยีสต์แห้งทำ
อ่าที่สำเร็จรูปอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็เหมือนเลี้ยงยีสต์ขึ้นมาเองเอาแป้งกับน้ำผสมเลี้ยงยีสต์เพื่อที่จะเอามาทำขนมปัง
ครับ
ใช่ มันก็จะทำให้เกิดการหมักที่นานขึ้นเกิดรสชาติที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ
เออ ด้วยความที่เป็น homemade ด้วย
ใช่
ระยะเวลาในการทำขนมปังที่คุณเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยใช้เวลานานขึ้นอีก
ใช่ นานครับ นาน
แล้วจุดเด่นของที่ร้านเห็นว่าเป็นเรื่องของวัตถุดิบ
ใช่ เพราะว่าที่ร้านเราอะครับ นอกจากทำขนมปัง เราก็พยายามที่อยากจะเอาวัตถุดิบ โลคัล ของสมุทรสงครามของแม่กลองอะครับมาลองเพิ่มมูลค่ามาปรับใช้ในตัวเมนูต่าง
ครับ อืม
ๆ ของทางร้านเรามากขึ้นครับ
มักจะเอาอะไรมาใช้บ้างครับ
จริง ๆ ก็ถ้าเป็นของดีแม่กลองที่เราคุ้นเคยกัน ก็จะมีพวกผลไม้อย่างมะพร้าว
อืม
มีลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ใช่ หรือไม่ก็ของคาวหน่อยก็เป็นพวกปลาทู
ว้าว
ใช่
มาอยู่ในขนมปังหรือว่าอยู่ในที่ร้านนั่นแหละนะฮะ ซึ่งมีหลายวัตถุดิบเลย
ใช่ครับ
น่าสนใจมาก
ครับ
เริ่มต้นให้เราหน่อย ก่อนอื่นเลย นี่คือขนมปังอะไรครับ คุณเทียน
ถ้าอันเนี้ยครับ มันจะชื่อว่า
เออ
Panettone ครับ เป็นขนมปังอิตาลีครับ ซึ่งตัวเนี้ยที่อิตาลีส่วนใหญ่เขาจะทานกันช่วงคริสต์มาสกัน ใช่
อ๋อ สงสัยนิดนึงฮะ
ครับ
ที่อื่นเขาก็ตั้งหงายปกติ ทำไมนี่ตั้งคว่ำฮะ
ใช่ อันเนี้ยคือด้วยความที่วัตถุดิบเขามีพวกไข่ เนยน้ำตาลเยอะ
อืม
เนื้อเขาจะนุ่มมาก ทำให้เวลาที่อบแล้ว ถ้าเราไม่รีบคว่ำหัวเขาอะครับ มันจะยุบ
อ๋อ
ใช่ เราเลยต้องพออบเสร็จปุ๊บ ตอนที่ยังร้อน ๆ อยู่ครับ เราก็เสียบไม้แล้วก็คว่ำไว้
ครับ เพื่อให้น้องเขาได้ฟูออกมา
เรา ใช่ เพื่อให้เหมือนเขาไม่ยุบลงไป แล้วพอเย็นตัวลง โครงสร้างแข็งแรงขึ้น เราก็เอามาตั้งได้ปกติแล้วครับ
นี่ และถ้าเป็น original เลย คือนี่ถูกไหมครับ
ใช่
มักจะมีไส้อะไรอยู่ด้านในเหรอครับ
ใช่ ถ้าตัวคลาสสิกของทางอิตาลีอะครับ เขาจะใส่เป็นเปลือกส้มเชื่อม แล้วก็ใส่เป็นลูกเกด มันก็จะมีความหอม citrus สดชื่น มีความเปรี้ยว ๆ จากลูกเกดนิดหนึ่ง
อืม
ใช่
ตอนแรกเห็นหน้าตาไม่คุ้นนะ แต่พอชิมปุ๊บ
ใช่
รสชาติคุ้นเลย คือมีความนุ่มกว่าปกติ
ใช่ค
มันจะมีความด้านในคือฟูอะ
ใช่ครับ
บวกกับความได้เคี้ยวลูกเกดเอย
ใช่
แล้วก็ส้ม ถูกไหมครับ
ครับ
ความหอมส้มคือมาเลย
ครับ
รสชาติหวานกำลังพอดี
ใช่
อืม
อย่างอันเนี้ยปกติบางคนเขาจะเรียกว่า มันเป็นขนมปังที่เนื้อคล้าย ๆ กับเค้กครับ
อ๋อ ขายเลยจริง
ใช่
อ่ะแล้วที่ร้านเรามีการดัดแปลงเล็กน้อย
ใช่ เราลองเอามาเล็กน้อยครับ เราลองเปลี่ยนไส้ข้างในโดยที่เราใช้เป็นตัวมะพร้าวกระฉีกอะครับ
อืม
เป็นตัวที่อยู่ในขนม ขนมเทียนไส้หวาน อะไรเงี้ย เอามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนจากเปลือกส้มเป็นเปลือกเลมอนเพิ่มความสดชื่น มันก็จะ อาจจะไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเท่าลูกเกด มันจะมีความละมุนกว่า
อืม
ความหอมกว่า
ใช่ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ คือมีความหอมมะพร้าวด้วย แล้วได้ความนุ่มมากกว่าเดิม
ใช่ ครับ
มันจะไม่ได้ฟูเท่ากัน แต่กลับว่าชอบแบบนี้มากกว่า
ใช่
ใช้เวลาทำกี่วันครับ ที่เราเห็นอย่างเงี้ย
ตัวนี้ปกติใช้เวลาประมาณ สาม วันครับในการทำใช่
สามวันกว่าจะได้กิน ต้องไปลองทานที่ร้านให้ได้นะครับ มาที่ด้านหน้านี้หน่อย
ครับ
นี่คือ Pretzel อะไรนะครับ
อันนี้เป็น Pretzel ปลาทูครับ ปลาทูซาเตี๊ยะ
ทำไมถึงมาทำ Pretzel ปลาทูซาเตี๊ยะได้ครับ
คือช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าปลาทูพอดี ปลาทูกำลังอร่อย
อืม
แล้วก็ของ ของแม่กลอง ของนี้แม่กลองก็นึกถึงซาเตี๊ยะเป็นอย่างแรก เราก็เลยลองเอาซาเตี๊ยะที่ ต้มจนก้างนิ่มแล้วครับ ลองเอามาบดเป็นมูส แล้วก็ใส่เป็นไส้อยู่ข้างในดู มันก็จะ
อืม
พอกินกับขนมปังมันก็จะไม่ได้มีรสเปรี้ยว เอ๊ย ไม่ ไม่มีรสหวานรสเค็มที่มันโดดเกินไป มันจะ
อืม
นวล ๆ เข้ากับขนมปัง
โอ้โฮ ส่วนตัวชอบตัวเนื้อขนมปังมาก เขามีความหนึบสู้ฟันดีมาก แล้วความหอมของปลาทูคือกลิ่นมาเลย มีเครื่องเทศ
ครับ
มีกลิ่นสมุนไพร คือมีพริกไทยด้วย
มีมีพริกเล็ก
เออ
ๆ ครับ ให้มันใช่
เล็ก ๆ ด้วยใช่ไหม?
มีพริกให้มันพอแบบตัดเลี่ยนนิดหนึ่ง
นี่ อร่อยจริง ๆ นะครับ น่าสนใจต้องไปลองทานให้ได้นะ
ครับ
มาที่เมนูนี้หน่อย ไม้เท้า นี่คืออะไรครับเนี่ย?
ใช่ อันเนี้ยเป็น Pretzel เหมือนกันครับ แต่ว่า
อืม
พอช่วงนี้ใกล้คริสต์มาส เราก็เลยทำเป็นเหมือนไม้เท้า candy ของ
อ๋อ
คริสต์มาส ใช่แล้ว
ธีมคริสต์มาส
ใช่ อันนี้เราก็ทำกันช่วงคริสต์มาสปกติ แล้วก็ตัวเนี้ยเราจะใช้เป็นมะพร้าว
อืม
มะพร้าวขูดอบไปด้วย มันก็จะมีความหอมครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าปกติจะแนะนำทานคู่กับคาราเมล คาราเมลที่ทำจากน้ำตาลมะพร้าว
เออ อ๋อจิ้มเอาได้
ใช่ dip เลย
เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกความหอมหวานเข้าไปอีก
ใช่
มาที่ตัว
ใช่ครับ
original หน่อย เขาถามมาเลยว่ามีไหมที่ร้าน
เนี่ย อันเนี้ย อันนี้เป็น German Pretzel ครับมันจะสีเขาจะเข้ม
ครับ
ๆ นิดหนึ่ง
อืม
แต่ตัวนี้เนื้อ texture เขาจะมีความหนึบ ๆ แน่นๆ
อ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นตัวที่คนคุ้นเคยกัน
คนคุ้นเคยไปที่ร้านเห็นลักษณะนี้คือมีนะ
ใช่
original แต่รูปแบบใหม่ไส้ใหม่
ใช่
ๆ ก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่
มาที่เบเกิลหน่อยด้านหน้านี่คือแบบ
ใช่
โอ้โฮ สารพัดเลย
ครับ ตัวพวกนี้ก็ Pretzel เหมือนกัน แต่ว่าเราเปลี่ยนรูปทรงทำให้เป็นทรง
อืม
Bagel เพราะว่าเราอยากให้เขาเก็บความนุ่มได้นานมากขึ้น ใช่อย่าง
อ๋อมีอะไรบ้างครับเนี่ย?
อ่า จะไล่จากด้านด้าน
ได้เลยครับ
ทางเครื่องดื่มมันจะมีเป็นใบไทม์ครับ
ใบไทม์
เป็นงาดำครับ
อืม
เป็นตัว original ครับตัว Plain มีเมล็ดฟักทองครับ
ครับ อืม
มีอัลมอนด์
อ้อ
มีตัวพริก Jalapeno กับชีสครับ แล้วก็เบคอนกับชีส
โอ้โฮ ครบทุกรสชาติ
ใช่
เรื่องค แบบ Pretzel คือมีทุกรสชาติให้คุณทานไม่เบื่อแน่นอน
ครับ อืม
หลากหลายรสชาติเลยนะ
ครับ
มาที่เรากินขนมปังเนาะ ก็ต้องมีอะไรจิ้ม
ครับ
ๆ เล็กน้อย
ได้
แยม เห็นว่าที่ร้านนี่ก็คือทำแยมเองด้วย
แยม ใช่ครับแยม
ยังไงบ้างครับ มีอะไรบ้าง?
แยมของเรา เราพยายามอยากจะเน้นเอาผลไม้ โลคัล ผลไม้ไทย ๆ ครับ เอามา
ครับ
mix รวมกับผลไม้ต่างประเทศ ให้มันเกิด
อืม
flavor เกิดรสชาติที่มันแตกต่างขึ้นไป ถาอย่างไล่จากตัวริมสุดเลยอันเนี้ย
ค้รับ เออ
อ่า มันจะชื่อว่า อิสปาอองครับ อิสปาอองมันจะเป็นขนมฝรั่งเศส
อิสปะออง
ใช่ มันจะเป็นลิ้นจี่ ราสเบอร์รี่
ครับ
กับกุหลาบ เราจะคุ้นเคย combination สาม
อ๋อ
อย่างเนี้ยกับในขนมฝรั่งเศสเยอะ
เออ
แล้วก็แม่กลองลิ้นจี่ดังพอดี เราก็เลยลองเอาลิ้นจี่มาลองทำเป็นแยมดู
นี่ก็เลยมี โอ้โฮ แล้วแต่ละไส้แต่ละแยมคือแน่นๆเนื้อเน้นๆ
ใช่ ใช่ ต่อ
ข้างๆถัดมา
ต่อมาก็จะเป็นสตรอเบอร์รี่กับกระเจี๊ยบครับ
เหรอเข้ากันเหรอครับเนี่ย
ใช่ มันก็จะมีความเปรี้ยว
เปรี้ยว อืม
ฉุๆ ของกระเจี๊ยบขึ้นมาสร้างความสดชื่น บางคนไม่ชอบแยมหวาน
เออ
ใช่ ก็ลองเป็นตัวนี้
ได้เปรี้ยวแบบนี้ไปก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหมครับถัดมาข้างๆ
ใช่ ใช่ ถัดมาก็จะเป็นมะม่วง เสาวรส แล้วก็มะเฟืองครับก็จะมีคืวามเปรี้ยวสดชื่นเหมือนกัน
อ ม
ใช่ แล้วก็บางคนเขาจะชอบกลิ่นของเสาวรส กลิ่นความ ความเป็นเสาวรสอะครับ มันก็จะสดชื่นไปอีกแบบ
นี่ มีทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยมีหกรสชาติด้วยกัน
ใช่ครับใช่
ซึ่งก็คือแบบอร่อยแน่นอนสามารถหาซื้อได้เช่นเดียวกันแต่ว่าที่ร้านเป็นคาเฟ่
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
เครื่องดื่มเน้นหน่อยมีอะไรบ้างครับที่เด็ด
ใช่ เครื่องดื่มตัวเนี้ยเรามีเป็นตัวชื่อว่าแม่กลอง Tropical ครับ
ๆนี่
โดยที่ตัวเนี้ยเราก็ใช้เป็นวัตถุดิบแม่กลองมาใช้เลย
ครับ
ก็คือเป็นน้ำมะพร้าว
อืม
แล้วเราก็เอามา shake กับตัวแยมลิ้นจี่ของที่ร้านเรา
โอ้โหถ้าพูดขนาดนี้ผมขอชิมได้ไหมฮะ
ใช่ ได้เลยครับ
ระหว่างนี้เล่าความน่าสนใจของเขาหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรอีก
ด้วย คือตัวเนี้ยมันจุดกำเนิดคือเราอะอยากเอาของดีของแม่กลองมาลองเพิ่มมูลค่า เราก็เลยลองคิดดูว่า โอเค มะพร้าวมันน่าจะเข้ากับความหอมหวานของตัวลิ้นจี่ได้
อืม
ใช่ แล้วก็ด้วยบวกกับแยมของเราจะมีความเปรี้ยวนิดหนึ่ง
โอ้โห
ทำให้หวานมะพร้าวมารวมกับเปรี้ยวสดชื่นของตัวแยมลิ้นจี่
เนี่ยสั่ง pretzel มาชิ้นหนึ่งสั่งเครื่องดื่มมาหนึ่งแก้วทานด้วยกันนะสดชื่นอร่อยมากแล้วรสชาติคือหวานกำลังพอดีผมเชื่อเลยว่าแยมร้านคุณอร่อยเพราะว่าผสมไปแล้วอร่อยมาก
ใช่ ครับ ใช่
ถามเลยราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ร้านเราจะอยู่ที่ หกสิบ บาทครับ จะเป็นเค้กกล้วยหอมของที่ร้านครับ แต่ว่า
เออถ้า pretzel ล่ะ
ถ้าตัว Pretzel สตาร์ตที่ เจ็ดสิบ บาทครับ
โอเคหลายคนอยากไปที่ร้านแล้วอยู่ที่ไหนครับคุณเทียน
ร้านอยู่ที่ทางเข้าเมืองสมุทรสงครามเลยครับ สังเกตอ่า
อืม
ลงสะพานทางเข้าเมืองมา แล้วก็ชิดซ้ายได้เลยครับ จะมีป้ายสีเหลือง ๆ อยู่
อืม ถ้าวิ่งจากกรุงเทพไปนี่ประมาณกี่นาทีครับ
วิ่งจากกรุงเทพ
ชั่วโมงนิดๆนี่กด
ประมาณชั่วโมงนิด ๆ ได้อยู่ครับ
Google Map ได้
หรือว่าบาง ใช่ บางคนแวะไปหัวหินก็แวะก่อนไปได้
นี่นะครับแวะไปได้เลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
Bueno Dia อร่อยจริงครับขอบคุณมากครับคุณเทียน
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ส่วนช่วงหน้าฮะมีโปรดีๆครับซาบิน่าโปรกางเกงชั้นในตัวละเจ็ดสิบแปดบาทถือโทรศัพท์รอช็อปได้เลยนะครับส่วนคุณบุชครับจะพาเราไปทำเมนูกระเพราปีศาจจะดุดันขนาดไหนพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
และแน่นอนครับพี่บุชของเราครับจะตามรอยมือปราบกระทะรั่วเมนูกะเพราปีศาจจะแซ่บขนาดไหนไปแซ่บกันเลย
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูตามละครมือปราบกระทะรั่วนั่นก็คือเมนูกระเพราปีศาจไปทำกันดีกว่าครับผม
ผมเห็นพระเอกเขาใช้หมูสับนะครับ เราก็จะใช้หมูสับตาม ขึ้นชื่อว่ากระเพราปีศาจนะครับ เราก็ต้องใช้พริกเยอะๆเลยครับผม ขาดไม่ได้ก็คือพริกขี้หนูแห้งนะฮะ กับพริกขี้หนูสวนแบบเผ็ดๆเลยครับผม คำเตือนเมนูนี้ทานแล้วมันจะเผ็ดจี๋เลยนะครับผม ถ้าใครจะทำตามจริงๆ ก็ลดปริมาณพริกตามใจชอบได้เลยครับ นำกระเทียมลงไปเจียวก่อนเลยนะครับ ตามด้วยพริกต่างๆที่เราเตรียมไว้ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมเลยนะครับผมตามด้วยหมูสับ จากนั้นเรามาปรุงรสกันครับ ด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย และขอเพิ่มสีด้วยซีอิ๊วดำสักนิดนึงครับ และตอนนี้ก็เร่งไฟแรงผัดให้เครื่องปรุงเนี่ยเข้าเนื้อหมูเลยครับผม น่ากินมากคุณผู้ชม แต่ก็ท่าทางจะเผ็ดใช่ย่อยนะนี่ ตามด้วยใบกระเพรานะครับ ก่อนเสิร์ฟนะขอคั่วไฟแรงๆอีกสักรอบครับ และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูกระเพราปีศาจตามละครมือปราบกระทะรั่ว โปะบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ แต่ผมว่าขาดอะไรไปสักอย่าง อ๋อ ไข่เป็ดดาวนั่นเองครับ เผื่อตัวไข่แดงเนี่ยจะช่วยเบรกความเผ็ดไว้นะครับผม น่ากินสุดๆเลยไหมครับคุณผู้ชม
สังเกตได้จากหน้าผมเลยครับ เมื่อกี้น้ำมูกน้ำตานี่คือไหลไม่หยุดเลยครับ เพราะว่ากะเพราปีศาจจานเนี้ยมันดูเผ็ดมากเลยทำใจแล้วครับ ขอชิมสักคำนะฮะ
เผ็ดแต่ก็ยังทานได้ครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าลองไปปรับกันดูนะครับ เมนูนี้แล้วก็อย่าลืมชมละครด้วยนะครับ Enjoy ครับ
สามารถไปทำตามมันได้เลยนะครับ โอ้โห แซ่บถึงใจจริงๆฮะ และตอนนี้นะครับใน Facebook ของแซ่บพาซ่าเรามีกิจกรรมปักหมุดเอาไว้นะครับ ให้ทุกคนได้เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วย เพราะว่ามีแจกตุ๊กตาป้าเพลาจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวผมเอามาโชว์นะครับ ส่วนวันนี้ฮะเรามีช่วงเวลาที่หลายคนเนาะวางแผนในการเดินทางไปเที่ยวทั้งแบบที่นู่นที่นี่ต่างจังหวัดหลายที่ใช่ไหมครับ เรามีสกู๊ปขับขี่ปลอดภัยจากสสสมาให้ชมด้วยครับ ไปชมกันเลยครับ
ทำไมการดื่มแล้วขับมีโอกาสเป็นฆาตกร เพราะการดื่มแล้วขับกระทบต่อความสามารถในการขับขี่ในหลาย ๆ ด้าน และอาจทำให้เราเป็นฆาตกรโดยไม่ตั้งใจ หากเราไปชนคนอื่น หรือมีคู่กรณี อาทิ หนึ่ง ผลกระทบต่อการมองเห็น เพราะแอลกอฮอล์ส่งผลต่อการโฟกัสของดวงตา ทำให้ตาเบลอ เห็นภาพซ้อน อาจทำให้มองไม่เห็นคนข้ามถนน สอง เบรกไม่ทัน เพราะแอลกอฮอล์ส่งผลต่อการตอบสนองเหตุการณ์เฉพาะหน้า สาม ตัดสินใจผิดพลาดเพราะแอลกอฮอล์ส่งผลต่อสมองส่วนควบคุมสมาธิ สี่ ง่วงซึมหลับในเพราะแอลกอฮอล์ทำให้ประสาทเฉื่อยชา ห้า ตากับเท้าไม่ทำงานร่วมกันเพราะแอลกอฮอล์ทำให้การมองเห็นและการควบคุมกล้ามเนื้อขาดการประสานกัน ปีใหม่นี้ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส.
ส่วนพรุ่งนี้ของเราครับต้องพาทุกคนไปทานให้ได้เลยฮะกับซูชิกลม ซึ่งแปลกรสชาติอร่อยด้วยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอติดตามในไทยแซ่บพรุ่งนี้นะครับกับร้านมารุอุมินั่นเองฮะส่วนค่ำคืนนี้ครับฝากติดตามละครด้วยมือปราบปะทะรั่วและจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับวันนี้เนี่ยโอ้ยเหงาเหลือเกินอาทิตย์หน้ากลับมาได้แล้วนะพี่ๆนะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
แซ่บ พลา